สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนาม สวัสดี ท่านทั้งหลายนะครับ ที่เข้ามาชมช่องเหรียญกษาปณ์ไทยในครั้งนี้นะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทย จะนำเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ทางเหรียญกษาปณ์ไทยเก็บเอาไว้นะครับนำมาให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ได้ทราบนะครับ แล้วก็ หลายครั้งนะครับเหรียญกษาปณ์ไทยก็มีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์ด้วย สำหรับวันนี้นะครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทย จะนำเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญนี้นำมาพูดมาคุยกันนะครับแล้วก็ให้เห็นนะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั่นก็คือเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนะครับเหรียญ1 บาทตราแผ่นดินเนี่ยผลิตออกมาหลาย ร้อยล้านเหรียญเลยนะครับเหรียญที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่เนี่ยจะมีไหมในตรงนี้ด้วยนี่ครับ มีรอยบล็อกแตกด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับ ใครที่มีเหรียญลักษณะนี้แบบนี้เก็บเอาไว้ ทราบเรื่องราคากันเลยนะครับ ราคาสำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ ผ่านการใช้แบบนี้นะครับ แบบนี้ราคาก็จะอยู่ที่7 บาทถึง10 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่เหรียญนี้กลับมีราคาพุ่งขึ้นสูงกว่าเหรียญ UNC นะครับ เหรียญ UNC ก็จะอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาท ตอนนี้ยังไม่เกิน100 บาทนะครับยังไม่เกิน100 บาทแต่เหรียญที่เห็นนี้ มีมูลค่ามากกว่านะครับ หน้าเหรียญนี่หลายร้อยเท่าตัวเลย อันดับแรกนะครับมีการแตกตรงนี้นะครับหรือเราจะเรียกกันว่าเหรียญบล็อกแตกก็ได้นะครับ แล้วมาดูด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ นี่ครับผมอันนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้ แต่ความพิเศษของเหรียญนี้ ความน่าสนใจของเหรียญนี้ยังไม่หมดนะครับ ยังมีตรงนี้อีกดูให้ดีนะครับ นี่ครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะไม่เหมือนกับช่องอื่นนะครับ จะนำเหรียญที่หามาได้นำมาให้ชมเลยนะครับ เหรียญแบบนี้ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้เราจะเรียกกันว่า เหรียญพระเศียรเอียงหรือพระเศียรขวางก็ได้นะครับ พระเศียรเอียงหรือพระเศียรขวางดูให้ดีนะครับ เหรียญแบบนี้ ราคาที่เขามีการซื้อขายกันนะครับ 400 ถึง 600 บาทเลยถ้าเกิดสวยๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียร ตรงหรือว่าเป็น ตรงกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ unc ราคาก็จะสูงขึ้นอีก เห็นไหมครับ ให้ชมอีกนะครับ นี่จะได้เข้าใจกันนะครับ เหรียญแบบนี้มีมูลค่าสูงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะพยายาม หาเหรียญที่เป็นของจริงเข้ามาให้ชมกันนะครับ เพราะว่าช่องหลายๆช่องเนี่ย ไม่มีเหรียญจริงมาให้ชมเลยนะครับ บางช่องก็ใช้ การตัดต่อ เข้ามาให้ชมนะครับ นี่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็นำมาให้ชมของแท้นะครับ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ แนะนำนะครับ 7 บาท 10 บาท 15 บาทอย่าขายนะครับ ต้อง 400 บาทนะครับ ขึ้นไป วันนี้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยมีข้อมูล เรื่องราวดีๆ มาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ สวัสดีที่รับชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ดังนิ่งๆให้กับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ